อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เรามาเคลียริ่ง เศษหญ้า เศษไม้นะครับ เคลียริ่งพื้นที่นี้ทั้งหมดเลย ที่ตรงนี้เป็นที่ ของญาตินะครับ แต่ขายไปแล้ว เขาก็เลยให้เคลียริ่ง ก็น่าจะหลายเที่ยวอยู่ วันนี้นี่ ไม่เสร็จนี่มีหนาว เดี๋ยวเราจะทำการขีดใส่รถ ดีนะครับ ที่ได้ที่ทิ้ง ใกล้ พอดีน้องสาวก็ให้เทที่เขา เราก็เลยไม่ต้องจ้างรถ ใหญ่นะ ถ้าจ้างรถใหญ่นี่ราคานี้ก็ไม่ได้ครับ จ้างรถหกล้อมาขนนี่ ราคานี้ก็ไม่ได้ ก็พอดีว่ามันได้ที่ทิ้งใกล้หน่อยก็ พอซื้อใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นรถแมคโครคันใหญ่นี่ก็หมื่นนะครับหมื่นกว่านะ ถ้าค่ารถ ขนอีกอะไรอีกก็หมื่นกว่านะครับ ของเรานี่ไม่ถึงหมื่น ก็ถือว่า ทำไปช่วยกันไป เราก็ได้งานที่นี่อีก ก็ถือว่า เรามีงานประจำอยู่นี่อีก ก็ เยอะอยู่ จะให้มันสะอาดเลยนี่ ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยมันก็เป็นมันก็ไปตามรอยฟันมันนั่นแหละ ก็ เอาพอดูได้ครับ เราเป็น พอดีได้ที่เทก็เออ จัดไป ถ้าที่เทไกลนี่ก็ ยับเหมือนกันนะ ไม่ไหวเหมือนกัน น้ำมันก็แพง น้ำมันเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอา ดีอย่างหนึ่งครับเรามีตัวคีบมัน สามารถตักได้เร็ว ถ้าไม่มีตัวคีบนี่ก็ ยากเหมือนกันนะ ต้องอัดให้มันเต็มคาราเบลเลย ถ้าเราไม่มีตัวนี้นี่ยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม อันนี้เที่ยวแรกอ่ะคอยดีคอยดูตอนบ่ายนะครับ ว่ามันจะคืบหน้าได้ประมาณไหน ว่าจะพอมีทางเสร็จไหมวันนี้ ถ้าไม่เสร็จนี่ก็ งานเข้าเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ